วิชาอนุพุทธประวัติ ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระสารีบุตร สวัสดีครับ เบิกบานมาแล้ว พร้อมให้บริการข้อมูลแล้วครับ อ๋อ ลืมแนะนำให้ทุกคนรู้จักเลย นี่เบิกบาน เป็นหุ่นยนต์ประจำนิทรรศการ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอนุพุทธประวัติที่เรามาดูกันในนิทรรศการแห่งนี้
สวัสดีค่ะเบิกบาน น่ารักจังเลย รินชอบชอบ <laughs>
ชมแบบนี้เบิกบานก็เขินแย่สิครับเฮ้ย แม่ ที่กับเราอ่ะไม่เห็นชมว่าน่ารักบ้างเลย
ก็ทำตัวน่ารักน่ารักสินายวี จะได้มีคนชม
หุย ทุกคนรู้เรื่องอนุพุทธประวัติกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ ทำให้เข้าใจเรื่องราวสมัยพุทธกาลเพิ่มขึ้นเยอะเลย อ้อ จริงสิคะ รินเคยเห็นพระพุทธรูป จะมีพระสาวกยืนอยู่ข้างซ้ายขวาด้วย ไม่แน่ใจว่าท่านเป็นใครคะ
อ๋อ ก็พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะไง แค่นี้ก็ไม่รู้เหรอรินหืม
แหม ก็รินไม่แน่ใจนี่
ใช่แล้วครับ ท่านทั้งสองเป็นพระอัครสาวก พระสารีบุตรจะอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลานะจะอยู่เบื้องซ้าย และประวัติของท่านก็น่าสนใจมากเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
เบิกบานจะเล่าประวัติของพระสารีบุตรให้ฟังก่อนนะครับ อุปติสสมานพกับโกลิตะมานพหรือพระสารีบุตรก่อนบวชกับพระโมคคัลลานะก่อนบวชท่านเป็นสหายกันตั้งแต่ยังเป็นคฤหัสถ์แล้วครับ พระสารีบุตรเป็นบุตรของวังคันตพราหมณ์กับนางสารีพรามณีเกิดที่บ้านนาลกะหรือนาลันทาไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์เดิมชื่อว่าอุปติสสะเมื่อมาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อนพรหมจารีเรียกท่านว่าพระสารีบุตรเพราะเป็นบุตรนางสารีอุปติสสะมานพนั้นเป็นบุตรแห่งสกุลผู้บริบูรณ์โดยโภคทรัพย์และบริวารได้เรียนรู้ศิลปศาสตร์เป็นมิตรชอบพอกันกับโกลิตามานพผู้มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันบุตรแห่งสกุลผู้มั่งคั่งเหมือนกันสองสหายนั้นไปเที่ยวดูการแสดงมหรสพในกรุงราชคฤห์เป็นประจำย่อมร่าเริงในเวลาควรร่าเริงสลดใจในเวลาควรสลดใจให้รางวัลในเวลาควรให้วันหนึ่งเขาทั้งสองชวนกันไปดูมหรสพเหมือนอย่างเคยแต่ไม่ร่าเริงเหมือนวันก่อนๆโกลิตะจึงถามอุปติสสะว่าดูเหมือนท่านไม่สนุกเหมือนในวันอื่นท่านเป็นอย่างไรหรืออุปติสสะตอบว่ามีอะไรที่น่าสนใจในการแสดงนี้คนเหล่านี้ยังไม่ทันถึงหนึ่งร้อยปีก็จะต้องจากโลกนี้ไปการดูมหรสพจะมีประโยชน์อะไรเราควรแสวงหาโมกขธรรมดีกว่าเรานั่งคิดอยู่อย่างนี้ท่านคิดอย่างไร โกลิตะกล่าวว่าเราก็คิดเหมือนท่านสองสหายมีความเห็นร่วมกันอย่างนั้นแล้วจึงพาบริวารไปขอบวชอยู่ในสำนักของสัญชัยปริพาชกเรียนลัทธิสมัยของอาจารย์ได้ทั้งหมดแล้วท่านจึงให้เป็นผู้ช่วยสั่งสอนหมู่ศิษย์ต่อไปสองสหายนั้นก็ปฏิเสธเพราะยังไม่มั่นใจในลัทธิของอาจารย์จึงนัดหมายกันว่าใครได้โมกขธรรมก่อนจงบอกแก่กันครั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วทรงแสดงธรรมสั่งสอนประชุมชนประกาศพระศาสนาเสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์ประทับอยู่ณวัดเวฬุวันวันหนึ่งพระอัสสชิหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์อุปติสสะปริพาชกมาจากสำนักของตนได้เห็นพระอัสสชิมีอาการน่าเลื่อมใสจะก้าวไปถอยกลับเลี้ยวซ้ายแลขวาคูแขนเหยียดแขนงามทุกอิริยาบถทอดจักษุแต่พอประมาณมีอาการต่างจากบรรพชิตในครั้งนั้นอยากจะทราบว่าเป็นใครมาจากไหนแต่ยังไม่อาจถามได้ด้วยเห็นว่าเป็นเวลาไม่สมควรเพราะท่านกำลังเดินบิณฑบาตอยู่จึงติดตามไปข้างหลังครั้นเห็นท่านกลับจากบิณฑบาตแล้วได้เข้าไปหาแล้วถามว่าท่านผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านหมดจดผ่องใสท่านบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาของท่านท่านชอบใจธรรมของใครพระเถระตอบว่าผู้มีอายุเราบวชอุทิศพระมหาสมณะผู้เป็นโอรสสากยราชออกจากสากยสกุลท่านนั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจธรรมของท่านนั้นอุปติสสะปริพาชกถามต่อไปว่าพระศาสดาของท่านสั่งสอนอย่างไรพระเถระตอบว่าผู้มีอายุเราเป็นผู้ใหม่บวชยังไม่นานพึงมายังพระธรรมวินัยนี้ยังไม่อาจแสดงธรรมแก่ท่านโดยกว้างขวางเราจะกล่าวความแก่ท่านแต่โดยย่อพอรู้ความอุปติสสะปริพาชกจึงขอให้ท่านแสดงตามความสามารถจะน้อยหรือมากก็ตามพระอัสสชิจึงกล่าวคาถาว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสสอนอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกได้ฟังเพียงสองบทเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล
โอ้โห ฟังแค่สองบทก็บรรลุโสดาปัตติผลเลยเหรอคะ เก่งจัง
เอ พอท่านอุปติสสะได้ทำแล้ว ต้องรีบไปบอกเพื่อนท่านแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับท่านต้องทำตามสัญญาอยู่แล้วพอพระอัสสชิกล่าวคาถาเสร็จอุปติสสะปริพาชกก็ถามพระเถระว่าพระศาสดาของเราประทับอยู่ที่ไหน พระเถระตอบว่าผู้มีอายุพระศาสดาประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันปริพาชกกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้าไปก่อนเถิดกระผมจะกลับไปบอกสหายจะพากันไปเฝ้าพระศาสดาครั้นพระเถระไปแล้วก็กลับมาสำนักของปริพาชกบอกข่าวที่ได้ไปพบพระอัสสชิให้โกลิตะปริพาชกทราบแล้วแสดงธรรมนั้นให้ฟังโกลิตะปริพาชกก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนอุปติสสะแล้วชวนกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่พากันไปลาสัญชัยผู้เป็นอาจารย์เดิมก่อนท่านสัญชัยปริพาชกห้ามไว้และอ้อนวอนให้อยู่ช่วยสอนศิษย์หลายครั้งแต่สองสหายนั้นก็ไม่ฟังพาบริวารไปวัดเวฬุวันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขออุปสมบทพระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยกันทั้งสิ้น ในภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้เป็นบริวารได้สำเร็จอรหัตผลก่อนส่วนโกลิตะหรือพระโมคคัลลานะหลังอุปสมบทได้เจ็ดวันจึงได้สำเร็จอรหัตผล
อ้าว แล้วพระสารีบุตรล่ะคะ
แฮมถ้าอยากรู้ว่าท่านจะบรรลุอรหัตผลได้ยังไงต้องติดตามในตอนต่อไปครับ
ว้า
หุย เอาละให้เบิกบานเขาพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟังกันต่อนะทุกคน
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ